สวัสดีค่ะ พัชริยากลับบ้านเกาะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปเกาะติดการทำงานนะคะ ในสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสมุทรสาครของเรา ว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วมีกิจกรรมที่จะลงไปทำร่วมกับทางอปทอบตนะคะ เป็นกิจกรรมการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ตกเกณฑ์ในเรื่องของการจัดบ้านนะคะ การจัดสุขลักษณะภายในบ้านนะคะ ที่เป็นเป้าหมายของ TPMap ในปีนี้ที่ตำบลนาดี จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปเลย
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกันไปที่ตำบลนาดีนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ จากอำเภอเมืองสมุทรสาคร แป๊บเดียวนะคะ เราก็ถึงที่หมาย ซึ่งก็มีพี่ๆทางปกครองนะคะ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาทุกๆท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆจากเทศบาลตำบลนาดีนะคะ มารอเราอยู่แล้วค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย นี่นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ ในการทำความสะอาดแจกให้กับทุกๆคน ในตอนนี้ก็เริ่มเจรจานะคะ กับพี่เจ้าของบ้านนะคะ ว่าเรามาทำอะไรกัน จะมาจัดบ้านให้นะคะวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นการช่วยเก็บกวาดภายนอกตัวบ้านนะคะ ซึ่งในบ้านเนี่ยทางพี่เจ้าของบ้านก็ได้ทำความสะอาดไปบางส่วนและถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ด้านนอกที่เราทำได้ในวันนี้นะคะ ก็คือตัดต้นไม้นะคะ ทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้าน ไม่ให้รก ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค แล้วก็ไม่ให้สัตว์มีพิษนะคะ เข้ามาอยู่ในพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านนะคะ แล้วก็มีการเก็บขยะนะคะ เล็กน้อยนะคะ ที่อยู่ในบริเวณรอบๆบ้านนะคะ เพื่อให้บ้านนี่ดูสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางเทศบาลตำบลนาดีนะคะ ก็ได้นำรถเก็บขยะมาช่วยกันตัดหญ้าแล้วก็เก็บขยะบริเวณรอบๆบ้าน นำไปกำจัดให้ถูกวิธีค่ะ วันนี้คนเยอะมากเลย ช่วยๆกันคนละไม้ละมือแป๊บเดียวก็เรียบร้อย โครงสร้างบ้านบางส่วนเดี๋ยวทางเทศบาลจะมาดูแลให้ต่อไปค่ะ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ เราก็ทำงานเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลตำบลนาดีนะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกๆคนเลย เราไปฟังความรู้สึกหัวหน้ากันดีกว่าค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ โอ้โฮ รู้สึก ได้ จริง ๆ แล้วอะ ก็คือทุก ถ้าทุกคนช่วยกันเนาะ
ใช่
พี่ว่ามันโอเคเลยอะ ทั้งเทศ ศบาลทั้งปกครองทั้งพัฒนาชุมชน
บุญก็ต้องได้บุญ เสร็จงานรับพรกลับบ้านได้ ไปเลย
สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองรวยรวยรวยกันทุกคน ขอสองตัว เอาเลขอะไร
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เราทำได้ เราทำได้